Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je viens vous montrer l'alphabet français. C'est très simple, pas difficile du tout. On y va? สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ครูจะมานำเสนอพวกคุณกับตัวอักษรในภาษาฝรั่งเศสค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายนิดเดียว ไปกันเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A avion. B bien. C capitaine. D danser. E économie. F femme. G goût. H hiver. I image. J jeu. K kilomètre. L laver. M manger. N nature. O orange. P police. Q gant. R riche. S silence. T Thaïlande. U urgent. Urgent. V vous. W wagon. X xylophone. Y yaourt. Z zéro. ก็ลองไปฝึกพูดตามนะคะ สังเกตปากคุณนะ เวลาครูพูดเนี่ย เออ ครูเอาลิ้นหรือเอาอวัยวะในการออกเสียงเนี่ยไปไว้ส่วนไหนของปากก็ลองสังเกตดูง่ายๆค่ะ แล้วก็ครูได้รวบรวมคำหรือการออกเสียงที่คนไทยหรือคนเอเชียเนี่ยเราได้ยินผิดเพี้ยนบ่อยมาก เพราะว่ามันไม่มีในภาษาเรานะคะ ครูก็ได้รวบรวมมา อย่างเช่นตัว L เห็นจำได้ไหมคะที่ครูแนะนำเทคนิคในการพูดคำว่า je m'appelle ไปตัว L ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ ออกเสียงเป็นเหมือนแม่กลนะคะ เหมือนนอหนู แต่การวางตำแหน่งปลายลิ้นเนี่ยนะคะ ปลายลิ้นแตะปุ่มเหงือกฟันบนข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นตัว L ขอให้ขอให้ทราบไว้เลยว่าส่วนมากจะออกเสียงอย่างนี้เลย เพราะว่าอันนี้คือเป็นตัวหลักนะคะ มันจะมีกรณียกเว้นอีกต่อๆไป ถ้าคุณไม่ทำสิ่งที่มันง่ายๆ หรือพื้นฐานให้มันโอเค คุณจะรวนเหมือนถ้าติดกระดุมเม็ดแรกนะ มันจะรวนหรือผิดเพี้ยนไปละค่ะ เพราะฉะนั้นต้องต้องฝึกแนะนำตัวเองให้ถูกต้องนะคะ Je m'appelle Céline. Tu t'appelles comment?
Tu t'appelles comment? Je m'appelle Céline. Et toi? เห็นไหมคะ นอกจากนี้มีคำอะไรอีกคะคำว่า l'hôtel l'hôtel ไม่ใช่ hotel นะคะ ไม่ใช่ hotel หรือ l'hotel นะคะ เป็น l'hôtel l'hôtel โรงแรม โรงพยาบาลล่ะคะ l'hôpital l'hôpital เห็นไหมคะนอกจากนี้มีคำว่า quel quel ที่แปลว่าเป็นคำนำสำหรับการตั้งคำถามจำได้ไหมคะ quel est ton nom ไม่ใช่ quel นะคะ ไม่ใช่ quel นะคะ ต้องยกเลิกนี่ออกไปเลยต้องออกเสียงเป็นว่า quel ไม่ว่าจะมีตัว l หนึ่งตัวหรือสองตัวนะคะ เป็นเสียง แอค่ะ quel quel est ton nom เห็นไหมคะ quelle est ta nationalité เห็นไหมคะ ออกเสียง quel ไม่ใช่ quel นะคะ แล้วชื่อเพจครู naturel naturel naturellement อย่างเป็นธรรมชาติ naturel ที่เป็นธรรมชาติ เห็นไหมคะ naturellement français ถ้าคุณออกเสียงชื่อเพจครูได้ อืม คุณไปได้ไกลแน่ๆค่ะ และนอกจากนี้จำได้ไหมคะ ชื่อของแบรนด์เนมยี่ห้อดัง Chanel ล่ะค่ะ ไม่ใช่ Chanel นะคะ ออกเหมือน ถ้าคุณได้เรียนภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ออกให้เหมือนภาษาต้นฉบับเลยค่ะ Chanel ล่ะ Chanel เห็นไหมคะ นอกจากนี้คำที่ครูเห็นตัว G กับตัว G นะคะ บางทีหลักง่ายๆ คุณลองทำปากเหมือนข้างนอกเนี่ยให้มันเป็นรูปวงกลมให้ได้มากที่สุด แล้วคุณเอาเสียงนี่ค่ะ หรือปลายลิ้นเนี่ยไปไว้ข้างบนนิดๆเอ่อเพเลยปุ่มเหงือกนะคะเพดานตรงนี้ค่ะ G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  ลองดูนะคะ มันจะมีการสั่นนิดๆ ค่อยๆฝึกไปค่ะ เอาที่คุณทำได้ และอีกเสียงหนึ่งคือตัว U U ในภาษาอังกฤษคือตัว U ใช่ไหมคะ ภาษาฝรั่งเศสคือ U มันจะเป็นเหมือนระหว่างอุกับ อูกับ e มารวมกันนะคะ แล้วคุณทำปาก อื เทคนิคของครูเชื่อไหมคะ ถ้าเหมือนจะผิวปากและออกเสียงตัวนั้นออกมาฮือเนี่ยอือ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 เนี่ยค่ะ ul ul un un คือเห็นไหมคะเกตัวคือทำเหมือนผิวปากแล้วก็ออกเสียงตัวนั้นออกมานะคะมันจะเป็นเหมือนลมออกมาตรงนี้ฮือจูจูเห็นไหมคะ และตัวเตอนะคะ ตัวเตอมันจะออกเอ่อเอาปลายลิ้นมาแตะปุ่มเหงือกเอ่อฟันบนนิดนึงนะคะ แล้วก็เตอเตอแล้วก็ออกเสียงต่อเต่าไปนะเตอจูจูมันจะไม่ต่อรวนนะคะ มันออกเสียงระหว่างตอกับจอนิดนึงมารวมกันจูจูจูไม่ใช่ตูตูจูจูลองดูนะคะ แล้วตัวเวล่ะคะ ตัวเว ตัวเวเป็นเสียงที่เกิดจากริมฝีปากเนี่ยค่ะ เราต้องถ้าไม่ได้เลยนะคะ แรกๆกัดเลยค่ะ ถ้าขึ้นต้นด้วยตัวเวนะคะ คุณกัดริมฝีปากเลยค่ะ v vous vous voyager vous vous appelez comment vous appelez comment พูดเร็วมันจะไปโดยธรรมชาติค่ะ แล้วก็ Voyager voyager ท่องเที่ยว ลองไปฝึกดูนะคะ ครูก็หวังว่าจะช่วยให้คุณสามารถออกเสียงได้ใกล้เคียงมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ À très bientôt. Merci de votre attention. ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ